สวัสดีครับช่างแล็กนะครับคลิปนี้ซ่อม MPPT นะครับเจ้าตัวใหญ่ตัวนี้นะครับ เจ้าของคนเดียวกันกับเครื่องตัวที่แล้วที่ซ่อมไปนะครับอันนี้เป็นตัวที่2นะครับระบบ 96 โวลต์ 120 แอมป์นะครับตอนนี้ซ่อมเสร็จแล้วนะครับก็ตัวนี้ก็จะไม่หนักเหมือนตัวที่แล้วนะครับตัวนี้เสียที่ภาคจ่ายไฟแล้วก็อุปกรณ์ภาคไดย่อยต่างๆนะครับที่ทำให้ภาคจ่ายไฟเสียนะครับก็ซ่อมอยู่พักหนึ่งนะครับตอนนี้เสร็จแล้วกำลัง test run ด้วยระบบ 96 โวลต์นะครับ นะโดยใช้ dummy load นะครับอนุกรมกัน 2 ตัวนะครับคลิปที่แล้วผมใช้ dummy load ตัวเดียวนะครับควันเต็มร้านเลยนะครับคลิปนี้ก็เลยนะครับจับมาอนุกรมกันเพื่อเพิ่มความต้านทานนะครับทำให้ มัน run ระยะยาวได้นะครับแต่ตอนนี้ก็เริ่มจะมีกลิ่นแล้วนะ ก็นี่นะครับตอนนี้ทัน run อยู่ที่ ราวๆ200-300 วัตต์นะครับนะ นี่กระแส 3 แอมป์ป้อนเข้าที่ 180 โวลต์ตอนนี้ถูก เครื่องดึงลงมาที่ 150-160 โวลต์นะครับนี่นะครับแรงดันที่ป้อนเข้าก็คือนี่ 187 โวลต์ฝั่ง PV limit กระแส 2 แอมป์นะครับนะเพื่อ test ระบบตัวนี้รับ range ได้ถึง 200 โวลต์นะครับแต่การใช้งานจริงก็ไม่ควรที่จะต่อให้ถึงขนาดนั้นนะครับก็น่าจะ 170-180 โวลต์ไม่เกิน 190 โวลต์ก็น่าจะ เพียงพอนะครับ สำหรับเจ้าตัวนี้ นี่ก็ปกตินะครับทำงานได้นะ นี่ ก็เหมือน MPPT รุ่น เล็กๆรุ่นอื่นๆนะครับแต่มันก็วงจรมันก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับแต่หลักการทำงานก็เหมือนรุ่น 60 แอมป์ทั่วไปนะครับนะ ในส่วนของ MPPT นะครับเครื่องพวกนี้จะซ่อมง่ายนะครับไม่เหมือน ตัวเล็กๆนะครับบางตัวซ่อมยากกว่าเครื่องใหญ่ซะอีกอย่าง พาว MR ยังยากกว่านี้อีกนะครับบางอาการนะครับก็จะมีอีกตัวหนึ่งยี่ห้ออะไรไม่แน่ใจตัวสีขาวๆดำๆตัวนั้นซ่อมยากมากอะไหล่หายากไม่เหมือนชาวบ้านนะครับเสียบางตัวจริงๆนะครับซ่อมไม่คุ้มผมก็ ส่งคืนลูกค้าไปเลยนะครับบางทีมันไล่ไม่จบนะครับก็จำเป็นต้องปัดตกไปนะครับเพราะราคาเครื่องเอ่ยอะไรเอ่ยอะไรหายากมากเครื่องตัวสีขาวดำนะครับเพราะฉะนั้นบางอาการนะครับมันก็ซ่อมไม่ได้เลยนะก็ปัดตกไปหลายตัวมากสำหรับเครื่อง ขาวดำนะครับแต่สำหรับเครื่องสีเหลืองสีม่วงสีอะไรที่เป็น MPPT กล่องเต็มลักษณะนี้ตัว 30 แอมป์ตัว 60 แอมป์นะครับอันนั้นซ่อมได้เกือบจะเรียกได้ว่าทุกตัวที่ส่งมาซ่อมจบหมดนะครับ MPPT ตัวใหญ่ๆแบบนี้นะ แต่ Power MR นะครับบางตัวที่ส่งมาถ้าเสียถึง CPU ก็ซ่อมไม่ได้เหมือนกันนะครับก็รับซ่อมอยู่นะใครจะส่งมาซ่อมก็ส่งมาได้แต่ช่วงนี้นะครับอย่างที่บอกนะครับคิวยาวมากนะครับถ้าใครไม่รีบรอได้นะครับก็ส่งมาซ่อมได้เลยแต่ถ้าใครรีบใช้ก็ขออนุญาตผ่านก่อนนะครับรบกวนหาช่างท่านอื่นไปก่อนนะครับช่างมีหลายคนเยอะแยะเลยนะครับลองหาดูนะครับ แต่ถ้าใครรอได้นะก็ส่งมาที่ผมได้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยว ให้ดูไส้ในสักหน่อยนะครับเดี๋ยวหาว่าบางคนอาจจะไม่ได้ดูในคลิปที่แล้วนะครับ มาให้ดูไส้ในของเจ้าตัวนี้สักหน่อยนี่นะครับ อลังการงานสร้างนะครับ แกนบูท4ตัวแกนใหญ่มากนะครับ บอร์ดใหญ่เบ้อเร่อเลยนะครับ ราคานะครับหลักหมื่นนะครับตัวนี้ นะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ